ที่เราเลี้ยงเนี่ยวิ่งพุ่งกัดเนี่ยถ้าเป็นกระป๋องหรือเป็นกระจกเนี่ย ก็เพื่อนๆก็คิดดูสภาพเนาะเหมือนเราต่อยเข้ากำแพงเนี้ยแน่นอนแต่ถ้าเป็นถุงเนี่ย มันจะ ไม่เจ็บนะครับเพราะว่า อ่าสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Betta tips นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของการทำถุงพานปลานะครับก็มีหลายคนนะครับทักกันมาถามว่าถุงพานปลานั้นทำยังไงพี่อ่าผมก็บอกไปบ้างบางคนก็เอาไปทำก็ได้ผลดีบางคนไปทำก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าการใช้ถุงพานปลาทำถุงพานปลานั้นน่ะที่ สมบูรณ์แบบนะครับเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันมาถึงอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์เนี่ย อันดับแรกคือขอบวงด้านบนนะครับแนะนำให้ใช้เป็นเหล็กแบนเนาะเหล็กแบนที่เขาใช้ทำเหล็กดัดเหล็กดัดประตูหน้าต่างบ้านนี่แหละนะครับตัวเนี้ยนะครับเส้นหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยครับนะครับหกเมตรยาวหกเมตรเนาะอ่าแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเหล็กเหล็กกลมนะครับส่วนเหล็กกลมเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สักเท่าไหร่เพราะเหล็กกลมเนี่ย มันจะมีความบิดความเบี้ยวอะไรไม่ง่ายกว่าง่ายกว่าเหล็กง่ายกว่าเหล็กแบนที่เป็นเหล็กดัดแบบนี้ นะครับ อ่าอันนี้ ถ้าให้ความมาตรฐานเลยเนี่ย แนะนำให้ไปจ้างร้านทำนะครับร้านทำมันจะมีขอบวงบนแล้วก็ขอบวงล่างแล้วจะมีขาตั้งขาตั้งระหว่างอันเนี่ยอ่าสักสามสี่อันเพื่อค้ำกันอันนี้จะเคลื่อนที่ได้จะสามารถยกไปนู่นไปนั่นไปนี่ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะใช้แบบแขวนนะครับเพราะผมพื้นที่บ้านผมค่อนข้างจะมีหน่อยนะครับผมก็จะใช้แบบแขวนนะครับอ่าเนี่ยผมก็จะทำแค่ขอบวงด้านบนอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเอาเชือกเนี่ยแขวนกับราวอีกทีหนึ่งนะครับอ่าขอบวงอันนี้นะแล้วก็ดัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ไปเชื่อมตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับโอเค อ่าคราวนี้มาดูเรื่องของถุงกัน นะครับถุง ถุงเนี่ยผมจะเลือกใช้ขนาดยี่สิบคูณสามสิบอันนี้เป็นถุงถุงไล่เนาะยี่สิบคูณสามสิบอ่ายี่สิบคูณสามสิบเนี่ยยี่สิบคืออะไรยี่สิบนี่คือความกว้างของถุงส่วนสามสิบเนี่ยคือความยาวของถุงนะครับ ยี่สิบเนี่ยคือความยาวของจากซ้ายไปขวาอ่าอย่างนี้เนาะจากซ้ายไปขวาเนี่ยคือความยาวยี่สิบ ความกว้างยี่สิบส่วนความยาวก็คือสามสิบตรงนี้อ่าแต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับความกว้างยี่สิบเนี่ยเวลาเราตัดเหล็กเนี่ย เราไม่ใช่ตัดยี่สิบนิ้วนะ นะครับอันนี้หน่วยเป็นนิ้วนะครับไม่ใช่ตัดยี่สิบนิ้วนะครับผิดทันทีนะเพราะเราอย่าลืมว่าถุงมันสองสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดมันต้องคูณสองเท่าอย่างถ้าถ้าผมเนี่ยใช้ยี่สิบ ถุงขนาดยี่สิบคูณสามสิบผมก็จะตัดสี่สิบนิ้ว นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆจะใช้ยี่สิบหกก็ต้องตัดเป็นห้าสิบสองนิ้วนะครับอันนี้ต้องคำนวณเอานะ นะครับส่วนเรื่องชนิดของถุงเนี่ยถุงจะมีสองอย่างถุงร้อนกับถุงเย็นนะครับให้เลือกใช้ถุงร้อนนะครับถุงร้อนเพราะว่าถุงร้อนมันจะใสมันจะเห็นด้านในแต่ถุงเย็นน่ะมันจะไม่เห็นมันจะเห็นขุ่นๆน่ะนะครับเพราะฉะนั้นเลือกใช้ถุงร้อน จะเหมาะสมกว่านะครับนะโอเคเรื่องของถุงจบไปแล้วเนาะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าการพับขอบถุงการเก็บขอบถุงจะทำ ปกติมันก็จะแบนๆอย่างนี้เนาะถ้าเราใส่น้ำเลยโดยที่เราไม่เก็บก้นถุงเนี่ย จุดที่ว่ามุมเนี้ยมันจะทางออกไปนะครับแล้วมันก็จะเป็นที่แอบของลูกไล่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกไล่มันแอบนะครับปลาที่เราไล่เนี่ยตัวเลี้ยงเนี่ยมันจะไล่ได้ไม่เต็มที่นะครับมันจะไม่ได้ประสิทธิ์ไม่ได้กำลังเต็มที่เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บก้นถุงก่อนนะครับการเก็บก้นถุงเนี่ยทำยังไง มาดูกันนะครับเก็บขอบขอบก้นถุงเนาะ นี่นะครับ เราจะต้องขึงท่านี้เนาะให้ตะเข็บมันตรงกันนะครับ แล้ว จากนั้นนี่ดูนะครับ ตรงนี้เนาะ เราจะให้ตะเข็บล่างกับตะเข็บข้างเนี่ยตรงกันนะครับ แล้วก็พับเข้าไปสักหน่อยหนึ่งสักห้านิ้ว นะครับสักห้านิ้วนะครับ อ่านะครับก่อน อ่าจากนั้นก็เอาเทปกาวนี่แหละครับเทปกาวเนี่ยแล้วก็ ผมไม่ต้องบอกเนาะหาซื้อที่ไหนเนาะ ตามเซเว่นตามอะไรก็มีอยู่ เทปกาวเนี่ยนะครับปิด ปิดเพื่อล็อกเอาไว้ไม่ให้มันเคลื่อนที่ อ่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเก็บ ชายก้นถุงเนาะ ทำทั้งสองด้านเลยนะครับ ทำทั้งสองด้านเลย เอ้านี่นะครับผม ก็จะปิดไป ตัดระวังนะครับตัดระวังไปโดนถุงนะถุงขาดนะ นะครับก็จะได้ออกมา ลักษณะนี้เห็นไหมครับนี่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็อ่าทำสองอันเนาะทำสองอันนะครับเราจะใส่ใส่อันเดียวเนี่ยมันจะถุงมันจะแตกง่ายเกินไปนะครับให้ใช้สองอันนะครับใช้สองอันซ้อนกัน นะครับแล้วก็ให้แนวตะเข็บตูดเนี่ยมันมันมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน นะครับอย่าไปสลับด้านนะ ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตแล้วก็มาถึงจากนั้นเราก็จะ มาใส่วงขอบนะครับ ใส่วงขอบก็ใส่จากด้านในเข้ามานะครับอย่าไปใส่ด้านนอกนะใส่จากด้านในแล้วก็ปิ้นออกนะครับ ปิ้นออกก็จะชายชายจากขอบเนี่ยจะลงไปประมาณสิบเซน นะครับสิบเซนถ้าใครมีสายเคเบิลรัดเจาะแล้วรัดเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย ก็เอาธูปก็ได้ธูป เจาะนะครับให้มันละลายติดกันนะครับจะเป็นมันจะยืดได้โอเคหรือว่าจะเอาเอ่อเทปกาวเทปกาวแปะแปะแนบไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับได้ทุกอย่างให้มันยึดให้มันยึดอยู่อย่างเดียว นะครับอ่าก็จะเป็นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่สำเร็จกันแล้วว่าทำยังไงนะ นี่นะครับคือถุงที่ทำสำเร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้แบบแขวนเนอะอย่างที่บอกผมใช้แบบแขวนถ้าใครใช้แบบขาตั้งก็ต้องอไปจ้างร้านทำนะครับ นะครับการเก็บก้นถุงเห็นไหมครับ อ่าเขาก็จะเนียนๆสวยๆแบบนี้นะครับ ระดับน้ำเนี่ยก็อยู่ถ้าใส่ไปเนาะก็ประมาณนี้ก็ห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซน อืมเห็นไหมครับเออถุงพานเนี่ยใช้ได้หมดเนาะ ใช้ได้หมดนะครับทั้งพานตัวเมียก็ได้นะครับไล่ลูกไล่ก็ได้ นะครับแต่เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน นี่ นี่นะครับผมก็จะมีนี่อยู่ถามว่าผมเอาไอ้นี่ไอ้ผ้าบังเพราะอะไรเพราะว่า ไม่อยากให้โดนแสงเพราะว่าถ้าโดนแสงแล้วตะไคร่น้ำมันจะขึ้นนะครับ ตะไคร่น้ำจะขึ้น นะครับ อ่าแถมให้อีกนิดหน่อยนะครับการไล่ลูกไล่เนี่ยผมจะไม่ได้ไล่ถุงเปล่าๆเนาะจะใส่พืชน้ำไปบ้าง นะครับการใส่พืชน้ำเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาลูกไล่วิ่งหนีเนี่ยมันจะวิ่งซิกแซกใช่ไหมครับวิ่งซิกแซกแล้วปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมีวิ่งซิกแซกบ้างอะไรบ้างทำให้ตัวเขาอ่อนด้วย นะครับอ่าอันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ครับแล้วก็เอ่อทำไมเราถึงได้เลือก เลือกใช้ถุงนะครับนะครับเหตุผลที่ทำไมเลือกใช้ถุงทำไมเราไม่ ทำไมเราไม่ใช้กระป๋องหรือใช้ตู้กระจกทำไมเราไม่ใช้สิ่งนั้นทำไมเราต้องใช้ถุง นะครับเพราะว่าถุงเนี่ย อ่าเวลาปลาเขาไล่เนี่ยพวกลูกไล่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเห็นไหมบางครั้งบางทีเขาจะไปแอบข้างๆแนบๆถุงเนี่ยนะครับแนบๆถุง ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยวิ่งพุ่งกัดเนี่ยถ้าเป็นกระป๋องหรือเป็นกระจกเนี่ย ก็เพื่อนๆก็คิดดูสภาพเนาะเหมือนเราต่อยเข้ากำแพงเงี้ยแน่นอนแต่ถ้าเป็นถุงเนี่ย มันจะ ไม่เจ็บนะครับเพราะว่าก็รู้อยู่เนาะถุงมันนิ่มกว่าใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ทำไมเราต้องใช้ถุง นะครับ ถ้าคุณชอบสาระและเคล็ดลับปลากัดดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลยครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีคลิปดีๆที่เราอัปโหลดลงมามันจะแจ้งเตือนให้คุณได้รับชมก่อนใครนะครับ